คุมะโนะ ซะอิโตะเจดีย์แห่งการเซ่นสังเวยเรื่องเล่าตำนานหลอน จากแดนอสูรญี่ปุ่น ลึกเข้าไปในหุบเขาหมอกหนาแห่งแคว้นคิอิ มีสถานที่หนึ่งที่ชาวบ้านเรียกกันเบาๆว่าคุมะโนะ ซะอิโตะหรือเจดีย์แห่งการเซ่นสังเวยแท่นหินเก่าแก่ที่สูงตระหง่านกลางป่าถูกปกคลุม ด้วยเถาวัลย์และเสียงกระซิบจากอดีตตำนานเล่าว่า เมื่อพันกว่าปีก่อนมีนักบวชกลุ่มหนึ่ง จากลัทธิเก่าแก่ได้สร้างเจดีย์นี้ขึ้น เพื่อเชื่อมต่อโลกคนเป็นกับโลกวิญญาณพวกเขาเชื่อว่าณจุดที่เจดีย์ตั้งอยู่เป็นรอยแยกกอแห่งผันผ่านช่องทางที่วิญญาณหลงทางสามารถเดินกลับเข้าสู่ภพภูมิของตนได้แต่หากไม่มีการเซ่นไหว้ที่เหมาะสมวิญญาณเหล่านั้น จะถูกขังวงเวียนอยู่บริเวณนั้นตลอดกาลในคืนเดือนมืดชาวบ้านจะถูกสั่งห้ามมิให้เข้าใกล้เพราะนักบวชจะทำพิธีโยมิคุจิสเคะหรือฉีกปากทางสู่นรกด้วยการบูชายัญมนุษย์ที่ถูกเลือก บางครั้งคือเด็กกำพร้าบางครั้งคือคน จรจัดและบางครั้งคือคนที่พูดมากเกินไปเกี่ยวกับพิธีนี้ เสียงเล่าขานหนึ่งจากคนเฒ่าคนแก่ของหมู่บ้านใกล้เคียงเล่าถึงหญิงสาวที่ชื่อคาโยเธอเป็นลูกสาวของหมอผีท้องถิ่น ผู้ดื้อรั้นและไม่เชื่อเรื่องวิญญาณวันหนึ่งเธอเข้าไปในป่าลึกเพื่อท้าทายคำสาปแห่งเจดีย์นั้น แต่เธอกลับไม่เคยกลับออกมาอีกเลย ยกเว้นนอแต่เสียงของเธอกลางดึกชาวบ้านจะได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญแผ่วเบา แม่ช่วยด้อวยอมันกำลังฉีกปากฉันหลายคนที่พยายามเข้าไปค้นหาคาโยต่างกลับออกมาด้วยดวงตาที่หลับไม่ลงอีก เลยบางคนกระซิบว่าภายในเจดีย์มีทางลงใต้ดินลึกไปยังโพรงที่เต็มไปด้วยเศษกระดูกและรอยข่วนกหน้าหินเหมือนคนที่ถูกฝัง ทั้งเป็นพยายามตะเกียกตะกายออกมา และถึงวันนี้ทุกๆ ปีในคืนเดือนดับจะมีการวาง ตุ๊กตาหิน ตัวหนึ่งไว้ที่หน้าทางเข้าเจดีย์เสมือนเป็นตัวแทนของผู้ที่ควรจะถูกเซ่นหากไม่มีใครวางให้ก็จะมี ใครบางคน หายไปในคืนนั้นแทน